ครับก็สวัสดีกับพี่น้อง ทุกท่านเลยครับวันนี้ผมก็จะมาลองครับผมทดลองยิง นู่นนะครับ หนังกาดมือนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ ลองยิงให้ดูเลยครับว่ามันจะ ทนทานกับลูกดอกได้ไหมครับว่าลูกดอกจะจะเข้าหรือเปล่านะครับผมกับ นี่ครับ ลูกจีนครับผมลูก standard นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูเลยนะครับจะยิงสักสองสามครั้งครับผม ครับ เริ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับผมให้เห็นเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ไม่รู้หรือเข้าเข้าหรือไม่เข้า กระเด้งออกนะครับเดี๋ยวเก็บไม้ดูครับผม เช็คแผลแรกก่อนนะครับ เล็งเข้าตรงกลางนะเมื่อกี้ นี่ครับ แผลนี้ผมได้ทดลองยิงมาดูแล้วยิงยิงยิงดูมาแล้วไม่ไม่เข้าครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะดูข้างในข้างใน โผล่ ชั้นแรก ปลายลูกดอกโผล่ไปนิดนึงครับผม ชั้นที่สอง ไม่ไม่ไม่ผ่านครับ ไม่ถึงชั้นที่สามนะครับ สรุปแล้ว ไม่ถึงชั้นที่สามนะครับครั้งแรกครับเอาอีกครับผม ต้องทดลองกันให้เห็นจะๆเลยนะครับว่า มันจะทนทาน กับลูกดอกได้ไหมนะครับผม ผมไม่เห็นใกล้ๆเลยนะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับผม ครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สองครับผมมาดูครั้งที่สองกันครับ ครั้งที่สอง นี่ครั้งแรกนะครับ นี่ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองเดี๋ยวเช็คดูก่อนครับเอานิ้วเช็คดูก่อน ชั้นแรก โผล่ปลายมานิดนึงครับปลายลูกดอกนี่จะรู้สึกว่าจะโผล่มา ติ๊กๆครับผม ชั้นที่สองชั้นที่สองไม่โผล่ครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับนี่ ที่นูนๆอยู่นี่ครับ ไม่โผล่นะครับ ชั้นที่สามสรุปแล้ว ไม่ถึงมือครับผม เอาอีกครับผม นี่ครั้งแรก นี่ครั้งแรกนะครับ นี่เป็นรอยโผล่ๆมานะครับ รอยยุบๆนะครับเอ้ยรอยนูนๆนะครับ อันนี้ก็รอยนูนๆครับผมสรุปแล้วครั้งแรก ไม่ถึง เนื้อมือครับครั้งที่สองก็ไม่ถึงเนื้อมือครับผม เอาอีกครั้งหนึ่งครับ เอาให้เห็นเลยครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะจ่อยิงครับเอาใกล้ๆกว่าเดิมเลยนะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับ อันนี้ผมจะจ่อยิงแบบใกล้ๆเลยนะครับ จะต้องใส่แว่นนะครับผม มันก็เด้งกลับนะครับ เริ่มเลยนะครับผม ครั้งที่สามครับผม สรุปแล้วครั้งที่สามมาดูครั้งที่สามกันนะครับครั้งที่สามเข้าตรงนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งครับผม ครั้งที่สองครับผม นี่ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามเดี๋ยวล้วงดูข้างในให้เลยนะล้วงดูข้างในเลยกันนะครับ คำดูครับ ข้างในปลายไม่โผล่นะครับคราวนี้ครับ ชั้นแรก ตรงนี้นะครับ ชั้นที่สอง ไม่ ไม่โผล่นะครับชั้นสองก็ไม่เจอปลายลูกดอกนะครับ ชั้นสาม ไม่มีอะไรครับโอเคครับสรุปแล้ว กาดมือ กันลูกดอกได้ครับผม กันได้ครับ เยี่ยมเลยครับผม สำหรับงานไทยหนังแท้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม